ปลาไหลมอง ไหลมองได้หลาย หลายเติบ
โอ้ย ปลาสามตัวก็ตายลูก
มีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ นี่ปลาปาก ปลาขาว อันนี้ตะเพียน อันนี้ปลาตะเพียน
ปลาบะ ปลาบาน
ปลาบาน ปลาบักบาน บ่แม่นปลาอีบาน บ่แม่นลุงพลนะ ใส่วอมนะ สุพรรณ
พัน
ลุงพันน่ะ บ่แม่นลุงพล
ปลา
ปลาสะกาง
กลาง
ปลา
ปลาบาน
ปลาบาน
อันนี้ปลาปะ
ปลาปะ
มันเห็นว่าตัวนะพี่ เห็นแต่หาง
ได้ ปลาลังกอก็มี ลุงพล บ่แม่นลุงพลนะ อันลุงพันธุ์
อันนี้ลุงพันธุ์ อันนี้
ถ้าย่อขึ้นตู้สุพรรณอยู่ในอันนั้น เออย่อขึ้น โอ้ เอาข้างนี้ โอ้ ได้หลาย ได้หลายแล้ว
เออ นี่ได้ตัวงาม ได้หลาย ปลา
ตัวงามๆ มื้อนี้ปลาถืกมองอยู่ ปลาถืกมอง อันนี้ก็ อันนี้มืออาชีพ นี่มืออาชีพ มืออาชีพ อันนี้ลุงตูน อันนี้ลุงตูน เบิ่งในกล่องโฟมเพิ่นเนาะ ในกล่องโฟมเพิ่นไป มีแต่น้ำครับ นี่น้ำแข็งครับ บ่ทันละมีหยังหลาย
บ่ทันละตาย อยู่ในย่างเพิ่นปลาน่ะ
เบิ่งในย่าง เบิ่งในย่าง เบิ่งในย่างเพิ่น นี่ปลาลุงตูน หลาย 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 ปลากำ ปลาใน ปลาสำมะปี นี่มองครับ มอง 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 มันสิ มอง 12 กับมอง 3 ครึ่ง อันนี้มอง 3 ครึ่ง 3 ครึ่ง 107 อันนี้ของผู้ถ่ายคลิป ของผู้ถ่ายคลิป ยังได้บ่หลาย ได้บ่หลาย มื้อนี้หาปลา มื้อนี้ คู่มื้อกินบักส้มบักขาม มื้อนี้หาปลา มื้อนี้
ว่ากินมะขาม
เมื่อวานนี้กินมะขาม เอาคลิปกินมะขาม มื้อนี้คลิปหาปลา นี่ผู้เฒ่าก็มี นี่ผู้เฒ่า พ่อมนหาปลา ผู้เฒ่าแข็งแรงเด้ ยืนอยู่ริมน้ำโขง กาแฟเป็น เบิ่งวิธีเพิ่น เบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ด สางมอง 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 เพิ่นสองคนก็สาง คันบ่สางมันก็สิตกยาก ก็เลยสาง อันสองผัวเมียอันนี้มื้อหนึ่งได้ 500 600 พุ้นได้นี่ครับพี่น้องนี่ เมื่อวานนี่เพิ่นได้ 700 นี่ อันยายอันนี้นี่ ขายปลา เออ นี่กะต่าเพิ่น เพิ่นซี้เต็ม
ตา 700
กะต่านี่ 700 กะต่านี่นะ ขายโลหนึ่ง 80 บาท ปลาขาว ปลา แต่ว่าปลาย้อน ปลานี่เพิ่นขายโลละ
200
200 บ่ได้ ขีดหนึ่ง 20 บาท ขีดหนึ่ง 20 บาท สางซะก่อนมองนี่ เพิ่นซื้อมองมานี่บ่แพง แต่ว่ากำไรเหลือแล้ว เต็มแล้ว
ได้ปูได้ปลามาหาสองผัวเมียนี่เด้อ
ปลาอยู่นี้ ปลา
เมียเพชรเว้า
วิธีสางมอง
มื้อนั้นมีคนมาไหลมองอยู่บ่นั่นนี่ก็ โอ้ย จักเด้อ หนูไม่ลงไปน้ำแล้วว่ะ
สางมอง
ถามซื้อปลาแล้วว่ะ
ไผ
เมียเพชร เมียหมู
ยายยังซื้อแล้ว
เมียหมู
ถ้าบ่สางนี่ไหลบ่ได้นะนี่ มันล่ม มันผัวเมียบางคู่นี่ ไหลไปบ่ทันละพอเหิงได้ เสียงไม้พายโพเพโพเพขึ้นโลด มองโยง บ่แม่นแนวอื่นดอก มองโยงเพิ่นผิดกันตีกัน หากบ่แม่นว่าอันนั้นดอก บ่แม่นตีเพราะรุนแรงดอก เพิ่นได้หลายแล้ว
เพิ่นได้อยู่บ่
สี่ห้าโต ปลาวิ อันนี้เพิ่นสางมองนี่ เพิ่นมาคู่มื้อคู่มื้อเด้นี่นะ วิธีคนหาปลา มื้อนี้ลม มื้อนี้ลม ลมก็ลม
ยาก
ลมแฮง
สี่คนไหลมอง เพิ่นว่าสิไปร้องเพลงอยู่
อันนี้
บ่ได้เงินซื้อมอง
เดี๋ยวมันไกลๆ คือลุงพลอยู่ หากบ่แม่นลุงพล อันนี้มันเป็นลุงพันธุ์
แขวเพิ่นว่าง
แขวเพิ่นก็อยากว่างจักหน่อย เพิ่นกินมะขามคู่มื้อคักเด้ เพิ่นกินมะขามแหน่ กินปลาดิบแหน่ แม่นเพิ่นนี่แหละ เบิ่งในยูทูบพี่น้อง เบิ่งเรื่อยๆ เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแหน่ กดซับสไครบ์เพิ่นว่านะ พอให้เพิ่นดังแหน่จักหน่อย คู่มื้อคู่มื้อ เอา มื้อนี้ต่อไปสิเอาแต่คลิปเพิ่นนี่ลงคู่มื้อคู่มื้อ หาลงคู่มื้อ เพิ่นว่าเพิ่นสิกินข้าวปุ้นให้เบิ่ง เพิ่นสิแข่งกับบ่าวท้าวเพิ่น เพิ่นกินข้าวปุ้นเบิด 3 โลพุ้นได้นี่ บ่แม่นธรรมดาได้นี่
กินให้เบิ่ง
เพิ่นนี่กินหลาย หาปลาก็เก่ง
ชุดละ 10 บาท เขาขายในตลาด บ่ขึ้นเครื่องทองดอก
อันนี้ศรีพันยาเพิ่นเห็นบ่นี่
ยายแตนเด้อ
ว่าแม่นยายแตนได้แหละอันนี้ ยายพร ยายแตน ให้ลุงพันธุ์ บ่แม่นลุงพล เอาคลิปนี้เอาส่ำนี้เนาะ พี่น้อง พี่น้องเอาส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าจั่งเบิ่งกันอีก ลุงพันธุ์นี่ ลุงพันธุ์วิถีคนหาปลา เบิ่งเฮือเพิ่นไว้ก็ได้ 107 บ่แม่นบอกเลขเด้
ซื้อเบิ่งแต่
มันออกมาเลย โอ้ย น้อยแล้ว
107
โทรมาหาเจ้ายาวๆ ได้บาท
คืออยู่ได้เด้อ เทื่อเพิ่นก็ดี
เอาคลิปนี้เอาส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งอีก